สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับอาซ้อติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในเกมสาวถ้ำนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะอาซ้อจะไป bet ที่ สี่สิบ บาทเนาะแล้วก็ซื้อ future ไป สองพัน บาทนั่นเองนะคะ เราได้หมุนฟรีมาทั้งหมด สิบ รอบนะทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะสาวถ้ำของเรานะคะจะเป็นอย่างไรนะ ตอนนี้นะคะแตกรัวๆเลยนะคะ มาอีก สามร้อยหกสิบ บาทค่ะ ตอนนี้นะตัวคูณของเรานะคะคูณ สิบสอง นะคะ แล้วก็หมุนฟรีเหลืออีก แปด รอบนะคะ แล้วเราก็ได้ทุนคืนแล้วนะคะ หมุนแค่ สอง รอบเท่านั้นนะทุกคน ปังมากเลยนะคะ รอบนี้มานะคะ เราได้เป็นโบนัสก้อนโตเลยนะคะ ได้มา สองพัน บาทนั่นเองนะ scatter ของเรานะคะมาเพิ่มนะ เราได้ scatter มา สี่ ตัวนะคะ ทำให้เราได้หมุนฟรีเพิ่มไปอีก สิบ รอบเลยนะคะ วันนี้นะคะมาแน่เลยเพราะว่าทุกอย่างเป็นใจนะคะ ได้หมุนฟรีเพิ่มนะคะ รอบสอง เอ่อ หมุนแค่รอบสองรอบนะคะ ก็ได้ทุนคืนแล้วนะ ได้มาอีก แปดสิบสี่ บาทค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวคูณของเรานะคะ ก็คูณ สิบหก นะ เหลืออีก สิบ รอบ scatter มาอีกเหรอ ตอนนี้นะคะ scatter ของเรามา สาม ตัวนะคะ ถ้ามาอีกหนึ่งตัวนะ ก็คือจะได้หมุนฟรีเพิ่มอีกแล้วนะคะ มาไหม มาไหม โอ้โห น่าเสียดายนะคะ ไม่มานะทุกคน เอ้า scatter อีกแล้วนะคะ มา สาม ตัวอีกแล้วนะทุกคน ขาดอีกหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ ไปค่ะ อีก แปด รอบสุดท้ายนะคะ แล้วก็ตัวคูณคูณ สิบหก นะคะ ตอนนี้นะ ได้มาอีก สองร้อยห้าสิบหก บาทค่ะ เหลืออีก หก รอบ ได้มาอีก สองร้อยแปดสิบแปด บาท เหลืออีก ห้า รอบค่ะ มาอีก หนึ่งร้อยหกสิบ บาท scatter ของเรานะคะ มาอีกแล้วนะคะ มาหลอกของ มาหลอกเรานะคะ หลายรอบแล้วนะทุกคน ไม่ได้สักทีนะคะ ไปกันต่ออีก สาม รอบค่ะ ได้มาอีก เก้าร้อยหกสิบ บาท เดี๋ยวก็มาอีก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก บาท โอ้โห ปังไม่ไหวเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราได้กำไรมาเยอะหลายพันแล้วนะ เรา เราลงทุนไปแค่ สองพัน กำไรเรา สี่พัน แล้วนะทุกคน เราได้รางวัลเงินรางวัล super mega นะคะ ได้มา สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาทนั่นเองนะ เหลืออีกสองรอบค่ะ ได้มา หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ บาท เป็นเงินรางวัลก้อนโตอีกแล้วนะคะ ได้มา หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ บาท เหลืออีกหนึ่งรอบนะคะ กับตัวคูณคูณสามสิบแล้วนะคะ ตอนนี้ รอบสุดท้ายแล้วนะทุกคน ได้มา สองร้อยห้าสิบหก บาท ได้เงินรางวัลรวมนะคะ แปดพันแปดร้อย บาทนั่นเองนะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เท่ากับเราได้กำไรมานะคะ หกพันแปดร้อย บาทเลยนะคะ ก็ถือว่างานนี้นะคะ เล่นรอบเดียวนะทุกคน แล้วก็แตกแบบรัวมาก แล้วก็ได้หมุนฟรีเพิ่มอีกนะทุกคน ก็วันนี้นะคะ ซอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ